ผีอยู่ไส
ผีอยู่นะ
ผีอยู่นะโอ้ยเป็นตาย้านแท้ ฮะชื่อหยังก่อ ชื่อลูกชิ้นชื่อหยังผู้สาว
ซื้อครีม
ซื้อครีมจะซื้อครีมหยัง
ซื้อครีมกันแดด
กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขูสุคนคือเก่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพาเลาะพี่น้อง โอ้หลังจากที่เดินทางกลับมาแต่สมวยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายัง บ่ได้เดินทางไปไสเนาะช่วงนี้ก็เลยว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตลาดในเขตชุมชนพี่น้องหรือว่าตลาดบ้านเนาะ ตลาดบ้านบ่าวโนดนี่ เพิ่นจะ มีแต่มื้อวันเสาร์พี่น้องเนาะทุกๆวันเสาร์ตอนแลง จะมีพ่อค้าชาวขาย มาซื้ออยู่นี่เนาะ เต็มไปหมดเลย มาซื้อมาขายกันอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นสินค้ากะคือตามท้องตลาดพี่น้องเพราะว่าจะเป็นตลาดน้อย และตลาดแบบนี้นี่จะมีหลายพี่น้องเนาะอยู่ในเขตชุมชน แต่ละทุกๆมื้อ เขาจะ ย้ายกันไปโอ้ เอาล้ม <laughs> ตลาดบ้านบ่าวโนดนี่เป็นตลาดที่ว่าเขาเจ้าจัด ขายอยู่ในเขตบ้านใกล้ๆกับวัดคือกับวัดพี่น้อง เป็นตลาดแบบดั้งเดิมของคนลาวเฮาเนาะในเขตชุมชนเท่านั้น ตอนช่วงโควิด บ่มีไผพี่น้องเอ้ยเนาะมาจับ ออกไปตลาดได้หยังเขาก็เข้ามาซื้อมาขายกันอยู่ในนี้แหละเนาะแต่ว่าคนช่วงนั้นจะหลายแต่ว่าช่วงบ่เป็นโควิดนี่ก็บ่หลายปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาก็เข้าไปตลาดได้เด้มาช่วงนี้ธรรมดาแล้วเนาะ นี่แหละก็คือตลาดบ้านบ่าวโนดพี่น้องเลยเนาะเป็นตลาดน้อยๆมีครบหมดน่ะ สบายดีโอ้มาขายของพี่เนาะ <laughs> จะไปบ้านได้แน่ ไปหลอกขายไปลายบ้านบ่ไปทุกมื้อเลย เป็นหมักใหม่พี่น้องเลยเนาะบ่ต้องไปตลาดใหญ่ก็ได้ลงมาซื้อนี่ก็ได้
เอายังบ่
เอาเลยไอ้เอาเลย
20,000
โล 20,000 ซ้ำๆกับ อยู่ตลาดใหญ่ได้เนาะราคาซ้ำๆกันพี่น้อง <laughs> สบายดีไอ้ <laughs> วางซื้อวางขายพี่น้อง ถือว่า มีครบมาเลยเลยพี่น้องเนาะนี่ เป็นซีนเป็นปลาทูเนาะ <laughs> สบายดีไหมคะ
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีอีแม่
พอบ่แม่กินหมูงามๆแม่
เอายังอะจุ้ย เอาไข่อยู่ไสอยู่ห้านผู้ ห้านเดียวกันโอ้มาเป็นแบบเป็นรถเนาะ <laughs> เอาหยังเอาหมู เอาหมูกะเอาเลย รถคันนี้ครบมาเลยเนาะ ซื้อหยังผู้สาว
ซื้อครีม
ซื้อครีมจะซื้อครีมหยัง
ซื้อครีมกันแดด
กันแดดของหยัง
ของหยังบ่ฮู้ลืมซื้อ
เคียโนต วัยรุ่นใส่ลายพี่น้อง <laughs> รถเจ้านี่ครบมาเลยเนาะอ๋อ
มีแต่ตัวจำเป็น
ปลาแดก แป้งนัวพี่น้องไข่เครื่องสำอาง สบู่ ครบหมด โอ้อันนี้ก็มีเนาะ เฮาเราไปซื้ออยู่ในเมืองพี่น้องบ่ฮู้ เอา มีครบหมดเลยพี่น้องเนาะเพิ่นใส่รถคันเดียวมาเลยนะก็คือรถฮุนไดเนาะ นี่ เพิ่นจะไปหลายๆบ้านเนาะบ้านใดที่ว่ามีตลาดเปิดในชุมชนนี่เพิ่นจะไปขายครบหมดเลยราคาสินค้าอยู่นี่นี่ จะเป็นราคาสินค้าตามท้องตลาดราคาบ่แพงพี่น้องเนาะนี่ โอ้สินค้าจะเป็นสินค้าไทยเด้ส่วนหลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะตัวนี้จะเป็นสินค้าไทยพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นนม เครื่องโซล่าอยู่นี่จะเป็นสินค้าไทยทั้งหมดสินค้าลาวเขานี่น่าจะมีแต่ น้ำตาล <laughs> รถขนาดน้อยๆ รถน้อยๆหนึ่งคัน แต่ว่าขายสินค้าครบจนหมดเลยพี่น้องเนาะ เมืองนี้จะเป็นผงชูรสนะจะเป็นของไทยนะเห็นบ่ เป็นผงชูรสเป็นน้ำตาลเนาะ มีครบหมดเลย ปลาแดก แป้งนัวพี่น้อง ถือว่าเป็นรถน้อยๆที่ว่ามีครบหมด เสื้อผ้าก็มีเนาะ โอ้ สบายดีไหมค่ะ โอ้ค่ะ เสื้อผ้าก็มีพี่น้องครบหมดเลยนะ
เรามาขายกุทิศนะ
มาขายกุทิศบ่อยู่บ้านเฮานี่ บ่ได้เข้ามาดนเลยนะนี่บ่โนดบ่ได้เข้ามาบ้านดนเลยพี่น้อง มีแต่ออกไปเขตชนบทเขตนอกก็เลยว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่งตลาดเพิ่นหากมามื้อนี้มื้อทำอิฐ เครื่องนุ่ง เครื่องนักเรียนก็มีเนาะ นี่หักหมดยามแล้ว
ขายเบิดอันนี้เหลือตัวมันเหลือ
แต่ว่าช่วงหนึ่งขายดีบ่ นี่จะเป็นเสื้อผ้านักเรียนพี่น้องเนาะ ช่วงเปิดเทอมช่วงเปิดเรียนใหม่ๆก็ประมาณเดือนเก้าต้นเดือนเก้าที่ว่าเขาเจ้าจะขายดี คนลาวเฮาพี่น้องเนาะนักเรียนลาวเฮาจะนุ่งสิ้นนะ เป็นนุ่งสิ้นเด้อ ผู้หญิงนี่จะนุ่งสิ้นเนาะนุ่งสิ้นเสื้อขาว สำหรับผู้ชายแหละเขาจะ นุ่งโส่งขายาวพี่น้องก็คือโส่งดำแบบนี้เนาะ เป็นโส่งดำแบบนี้ นักเรียนลาวได้ เนาะ นับแต่เรียนแต่ป.1 จนฮอดม.7 พี่น้องเขาจะนุ่งแบบนี้นักเรียนลาวเฮา นี่สำหรับนักเรียนป.1 ป.2 ป.3 นุ่งได้เนาะเป็นแพรสิ้น ห่านแม่ค้าเพิ่นครบหมดเลยเนาะ มาผู้เดียวบ่แม่ค้า
หัวจะถึงไปดอก้
โอ มา
ไปเวียก
ผู้เดียวบ่ได้เนาะเครื่องหลายเนาะเจ้ามาขายอยู่นี่คู่อาทิตย์บ่
แม่นมาผู้เฒ่า
โอ้มาทุกเสาร์พี่น้องเลยทุกวันเสาร์ วันเสาร์เรามาขาย
อะไรเป็นมื้อหนัก
ไปเลาะขายบ้านแน่ๆ
ก็ไปหลายบ้านเลย
เช่นว่า
เอาทางกูนะไปทางอันเมืองอะนะเมืองจำพรพุ่น
ปาถูกไปใกล้เลยนี่
แม่นเขาอยู่ทางเมืองจำพร
เจ้าอยู่เมืองทางจำพรขายเลาะขายมาแต่พุ่นเลย
บ่มาวันเสาร์เหรอมา
มาพี่ตั้งหนึ่งๆมาพี่เนาะ
แม่นมันมีหม่องลงมาประจำค่ะนะ
มาประจำเลยบัดนี้
ประจำอยู่นี่วันเสาร์มาประจำอยู่นี่ วันอื่นก็ไปขายหม่องอื่น
หลอกไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ใช้รถยัง
ไอ้รถใหญ่แหละ
ฮุนไดนี่บ่
รถวิโก้
รถวีโก้เลยบ่โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง <laughs>
รถได้มันเอง ที่ขายได้หนึ่งมันแปลงเลย
ฮุนไดมักเท่เนาะขี่ไกลบ่ได้
แม่ ที่ใกล้ไปมันตาย
มันตายตลอดจัดวีโก้เลยพี่น้องอ้าวนี่ก็คือแม่ค้าทางฝั่งลาวเฮาที่ว่าเพิ่นเลาะตามมันตลาดนัดตามบ้านพี่น้องเอ้ยตลาดนัดตามบ้านแต่ละมื้อเนาะทุกๆอาทิตย์ทุกๆมื้อนะบอกง่ายๆทุกๆมื้อแต่ละบ้านต้องมีตลาด ขอบมกขอบใจหลายๆแม่ค้า
โดย
โดย อ้าว นี่ก็คือเสื้อผ้าพี่น้องเนาะ บ้านบ่โนดนี่เป็นบ้านที่ว่าบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าทุกๆช่วง มื้อวันเสาร์ชาวบ้านเขาเจ้าจะ มีตลาดน้อยอยู่ทางนี้นี่ โอ้ เบื้องพุ่น เอายังไงจุ้ย ตำข่อยเด้อ <laughs> ซื้อผักแหน่ผักปลูกเอง <laughs> เพิ่นปลูกเองมาได้พี่น้อง <laughs> เอาหยังนี่ กระเจี๊ยบโอ้กระเจี๊ยบ ส่ง10,000ส่ง10,000ก็ถืออยู่ประมาณเกือบ7 บาท เนาะ เกือบ7 บาทพี่น้อง
บ่แกนั่งบาย
มีครบหมดนะ ตลาดบ้านบ่าวโนดนี่ เห็นแล้ว
บ่แล้วกินกับแม่เจ้าหั่นแหละ
แม่ค้าถามเนี่ย ส่วนหลาย คนในเขตบ้านนี่เขามาซื้อบ่กันประมาณจักโมง คนหลายๆเนี่ยฮะประมาณจักโมงเขามาเลาะในนี่
4-5 โมงเห็นแล้วเนาะ 4 โมง 4 โมง
4 โมงครึ่งกำลังเริ่มเนาะ
แม่น
กำลังเริ่มคนหลายเนาะส่วนหลาย โอ้บ้านเฮานี่เป็นบ้านที่ว่าอยู่ใน ทางไกลบ้านหลายบ้านเนาะ
ทางผ่านหลายบ้าน
หลายบ้านเนาะ เห็นให้หลายๆบ้านมาซื้ออยู่นี่
แม่น
เหมาะเนาะ
เหมาะเลย
<laughs>
<laughs> เหมาะแก่การขาย
เมื่อวันอาทิตย์นี่ตลาดแบบซี่นี่เขาไปจัดอยู่ไสบัดนี้
อยู่บ้านเครือเขากาด
โอ้ต่อคือเขากาดอีก
แต่ว่าเจ้าขายแต่ตอนเที่ยง
ขายตอนเที่ยงอยู่นะบ่ได้
11 12 โมงเจ้าก็เริ่มขายแล้ว
โอ้มันถึงวันอาทิตย์เนาะ
แม่น 2-3 โมงเจ้าก็เลิก มาบัดเลิกค่ำ
ทางเขตเฮานี่มีหลายบ้านที่อยู่ใกล้กันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจะย้ายไปเรื่อยๆตลาดเฮาก็ไปขายบ่ บ่ได้ไปเนาะมีแต่แม่ค้าทางเครือเขากาดเขาขายกันโอ้เอา นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ ตลาดชุมชนเขาห้องตลาดชุมชนตลาดน้อย ตลาดนัด วันพุธวันย่าง เรียนกันไปนะ
ลูกอะเป็นบ้าวแล้วแล้วก็ผีเนี่ยนะเฮ็ดย่างแข่งเบี้ยวด้วยเนี่ย
ผีอยู่ไส
ผีอยู่นะ
ผีอยู่นะโอ้ยเป็นตาย้านแท้
เออ โอ้ไปปัวเพื่อสิดีเพื่อ
ว่า
โอ
มันคือ
เสียถือข้อ้ ไปบักไม้ขะโยงนะโศกบ่มันอันนั้นเด้บ่มันเพชรอันเด้
หน้าอยู่วังใช่ไหม
นี่อยู่ทง
อยู่ลุ่มๆนี่บ่
ประชานะเตย้
โอ
ใกล้
ธนาเต้ย
ใกล้
อ้อมไปเบื้องพุ่นทางหลังพุ่นพี่น้อง
คนดีๆอยู่ โอ้ยหาหมอเอิ้นเอาขวัญมันตั้งเท่าใดเอาไปผูกไว้อยู่ปลายตาลผัว
โอ้ เรื่องนี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้ตัวนี้พี่น้องอันตรายเด้ เป็นป่าแต่เก่าป่าแต่กี้ป่าติดป่าช้า
ไว้ว่าแต่หมอนี่แต่หมออันศิริวัฒน์นี่ก็ยังเอาไปสี่หาคืน
แล้วก็ เสียแข้งเสียขาเลยอย่างแข้งแข้ง
เพิ่นขายทอดโกย
เด้อเอาไปชงเด้อภาคอีกได้ดดคือเก่า
โล30ประแดก
อันนี้ขายซอยเมียเนาะ
ซื้อเช้าหาแม่มาขาย30ลูกประแดกแซ่บ
ขายได้
ไปตัว บ่แซ่บแล้วมาส่งมื้อน่ะ
ก้อนละ1,000 กีบ6 อัน 10ก้อนละ6ก้อน10,000
6,000
กีบพี่น้อง
3 ก้อน 5,000
ก้อน 2,000เนาะ อ้าวนี่ได้ ทอดโกย ทอดกล้วย ทอดกล้วยบ้านบ่โนดเองนี่แหละนี่ เพิ่นมาขายช่วงตลาดนัด คือว่าได้ก็ได้ขายดีอยู่นะ ชื่อหยังอันนี้
มึงอยากจะหน่วยนะ
ไข่ลูก
ชื่อใครลูก
ฮะ
ไข่ลูกนี่อยู่ลาวนี่มีหลาย แต่ว่าอยู่ไทยอยู่ภาคอีสานจักมีหรือบ่พี่น้อง ถ้ามีก็ขอคอมเมนต์กันได้เດີ.
ໄທມີແຕ່ຊື້ໄປແຕ່ທີ່
ບໍ່ມີເນາະ. ເອົາໂທລະສັບ. ເອົາ ນີ້ກໍຄືຕະຫຼາດໃນເຂດຊົນນະບົດລາວເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຍັງມີຫຼາຍທີ່ວ່າຫຼາຍໆບ້ານທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງຈັດຂຶ້ນມາເນາະ ຈັດຂຶ້ນມາເພື່ອວ່າໃຫ້ຄວາມສະດວກ ເພາະວ່າທາງບ້ານບ່າວໂນນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ວ່າຫ່າງໄກຈາກຕົວເມືອງໄດ້ປະມານເກືອບ 20 ກິໂລແມັດເນາະ. ສະນັ້ນທຸກໆມື້ແຕ່ລະບ້ານເຂົາເຈົ້າຈະຈັດຕະຫຼາດຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະຈັດຕະຫຼາດຂຶ້ນມາກໍຄືຕະຫຼາດນັດນັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະບັນຍາກາດຕະຫຼາດນັດໃນຊ່ວງຍາມແລງ ມີຊີ້ນໝູ ມີປາພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົບໝົດ. ມາຫວ່າງດຽວນີ້ບໍ່ຕ້ອງໄປຫວ່າງອື່ນອີກ. ທອດລູກສອກລູກຊີ້ນ ເຈົ້າຊື້ທອດລູກຊີ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ອຸ້ມໝາພ້ອມເນາະ. <laughs>